มีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับบอกว่ามังกอลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซะบะอีนะอันฟัน ใครก็ตามที่กล่าวซิกีรเอาไว้70,000พี่น้องคือ70,000ครั้งเนี่ย ฟะกอดิชตารอนัฟซะฮู อานิลลาฮิตะอาลาคนคนนั้นได้ซื้อตัวเองพี่น้อง ซื้อตรงนี้ซื้อตัวเองจากอัลลอฮฺตะอาลาคือไถ่ถอนตัวเองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือคนคนนั้นเท่ากับว่า อะไรพี่น้องปลอดภัยและรอดพ้นจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ปัญหาเรื่องหะดีษดังกล่าวนี่แหละพี่น้องครับเราจะว่ากันปันปรือ พอเราอ่านหะดีษบทนี้ไปพี่น้องครับตัลฮาฟิซอิบนุฮายารอัลอัสกอลานีนี้พี่น้องครับ บอกว่าหะดีษบทนี้มังกอลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซะบะอีนะอันฟันนี้ ฟะกอดิชตารอนัฟซะฮูมินัลลอฮ์นี่พี่น้องครับ ตัลฮาฟิซอิบนุฮายารอัลอัสกอลานีบอกว่าฮาซัลหะดีษนี่พี่น้องเมาดูอุลลาอัสลาละ เป็นหะดีษเมาดูพี่น้อง หะดีษที่ว่ากุเกโนหะดีษปลอมที่ถูกแต่งขึ้นมา พอพี่น้องได้ยินหะดีษมองโตฟันนี้นี่ตกใจพี่น้องอ่ะคันนั้นไม่ผักอามานไม่ผักถือท่านอีมัง พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาทุกท่านครับ ในฐานะที่ผมเองพี่น้องทุกท่านเราครับพยายามใช้ความพยายามตรงนี้บางคนว่าฉันได้ไล่โรบเลยเนาะเจ็ดเปื้อนในไล่ที่เลย เพื่อมังพี่น้องอ่ะไม่รู้รัวมังไม่นะ มาเหมือนที่ผมบอกเลยนะอิลลัลโลดอกมึงลาอิลาฮะอิลลัลโลลาอิลาลาอิลาไม่รู้ทุกไม่ทุกพี่น้อง เนี่ยพ่อพี่น้องเนาะเจ็ดเบิ้ลที่หนึ่งแล้วเจ็ดเบิ้ลที่สองแล้ว เจ็ดเบิ้ลที่สามแล้ว ทำผู้โรพี่น้องเนาะไอ้ที่ทุกเขาขัดมาขัดมาขัดมาไล่โรบจังเร็วเนาะจานนี่10โรบเร็วเจ็ดเบิ้ลป่าเจ็ดเซนเร็วตอนนี้มั้ง ขัดที่ละชินที่ละคำที่กาลิโมพี่น้องเนาะที่มากเป็น7 เซนที่ได้การพี่น้องที่รักกับ7 เบิร์นอัลฮัมดุลิลลาห์ เนาะ ในหะดีษดังกล่าวพี่น้องครับถามว่าเราจะว่ากันอย่างไรเอากันพันผือพี่น้องมุมมองของอุลามะมีอยู่สองหนทาง หนทางที่หนึ่งพี่น้องครับ พอเอ่ยคำว่าหะดีษเมาโดก็ดี ลาอัสลาละก็ดีพี่น้องครับ ไม่ได้หมายความว่า ทุกหะดีษนั้นเอามาเป็นหลักฐานยึดถือปฏิบัติไม่ได้นี่ไม่ใช่เช่นนั้นเสมอไปพี่น้อง แต่ท่านฮาฟิซอิบนุฮายาตอันอัสกอลานีท่านแค่เพียงตรวจสอบสถานะของหะดีษ ไอ้นี่เมาดอไอ้นี่หะดีษซอฮีฮ์ไอ้นี่หะดีษฮะซันไอ้นี่หะดีษดออิฟไอ้นี่หะดีษมัรฟูไอ้นี่หะดีษมุตตะซิลไอ้นี่หะดีษ มุงกอเตว่าไปพี่น้องนะตรวจสอบถึงสถานะของหะดีษ แต่การจะนำมาใช้ได้หรือไม่นี่พี่น้องครับอันนี้ขึ้นอยู่กับนักนิติศาสตร์อิสลามหรือฟุกอฮาในการเอามาเป็นหลักฐานยืนยัน ถ้าไปถามหมอพี่น้องครับเนาะ เนี่ยหมอบานปะเนี่ย เขาว่าเจ็บฟันพี่น้องเนาะเอารากมาย่มเลยรากย่มต้มซึ่งว่าอมปะนี่หายพี่น้องครับ แต่พอไปเช็คจริงๆพี่น้องเนาะป้างข่าวไม่ความว่าพออมเสียงว่าบานนี้หันหมดพี่น้องน้ำเมากับรากยุ่มเสียงว่า เนี่ย มันเมาพี่น้องครับ มันเมาโตมันละอัสลาละมันคงเมา แต่พอข่าวโม้ข่าวพี่น้องเนาะมาถึงโอ้ต้นต้มนี่ไม่ถูกวิธี ก็ปลอกเปลือกออกหมดเลยก็โหลกออกให้หมดพี่น้องก็ต้มพันดี เนี่ยข้าวยาที่นั่นพี่น้องเห็นไหมใช้ได้ เช่นเดียวกันพี่น้องเปรียบให้พี่น้องเห็นว่า ในหะดีษในมังกอลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซะบะอีนะอันฟันนี้พี่น้องนะเมาดอลาสลาลานี่ มากมายในฟิก เจอหะดีษลาอัสลาละไมอาซานนี้พี่น้องครับแต่ฟุกฮะยังเอามาใช้ เช่นมันยกตัวอย่างในหะดีษลาอัลอะกุมาอัลซอฮิร วัลลอฮุยะตะวัลลัสซารออิน หรือไม่กะอุมิรตุอันอะกุมาละซอฮิรวัลลอฮุยะตะวัลลัสซารออินนบีว่าเขาใช้ให้ฉันนี่ฮูกุมตัดสินเนาะเรื่องต่างๆมวลมนุษย์นี้ เอาตามโซเหตุเอาตามผิวเผินภายนอก แล้วในใจไม่รู้มันร้อนไหมมันสร้างพยานเท็จไหมไม่รู้เลยเนาะแต่นบีบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้ฉันตัดสินเนี่ยเอาไปตามโซเหตุภายนอก ส่วนในใจของใครแต่ละคนพี่น้องครับวัลลอฮุยะตะวัลลัสซารออีรอัลลอฮ์เป็นผู้ปกครองอัลลอฮ์เป็นผู้รู้ดี หะดีษนี้พี่น้องครับฟุกฮะนำมาใช้ ท่านเชคอิรอกีไปถึงตรวจสอบหลายๆคนพี่น้องครับมุฮัดดิซีนบอกว่าเป็นหะดีษลาอัสลาละ ไม่อาซานพี่น้องหะดีษมอโดอาไม่ต้นครัว แต่ขณะเดียวกันมันมีหะดีษซอฮีฮ์อยู่บท ที่มาคำจุนเป็นชาฮิดคำจุนได้ หะดีษซอฮีห์เนาะบอกว่าท่านนบีบอกว่าอินนีลัมอูมัรอัลอุนักกิบะอังกูลูบินนัส แท้จริงแล้วฉันนี่ไม่ถูกใช้ให้ทำการเช็คตรวจสอบถึงจิตใจของเหล่าบรรดามนุษย์ วะลาอาชุกุ กุตูน วะลาอาชุกุ ตอนแรกค่ะฉันนี่ไม่ได้ทำการพาพี่น้องบูตูนะหุม กับบูตูนกับปรุดนบีว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้ให้ฉันไปเช็คหัวใจแต่ละคนไปพาเล่พุ่งมันอยู่พรือพี่น้องพาหัวใจเล่มันอยู่พรืออัลลอฮ์ไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้น แสดงว่าหะดีษซอฮีห์บทนี้พี่น้องครับเป็นชาฮิดที่คำจุนอยู่ว่าโอ้เลวหะดีษนู้ล่ะ ที่นบีว่าอุมิรตุอัลอากุมะอะลาซอฮิรวัลลอฮุยะตะวัลลัสซารออิดนั้นมันก็อยู่ใน ความหมายเดียวกันกับหะดีษซอฮีห์นี้เลยฟุกฮาเอามาใช้ เช่นเดียวกันพี่น้องครับในหะดีษที่อัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรบอกว่ามังกอลาลาอิลาอิลลัลลอฮ์ซะบะอีนะอันฟันพี่น้องครับ ถ้าไม่ต้นครัวก็จริงพี่น้องเนาะแต่มีหะดีษอื่นๆหรืออายะห์กุรอานมากมายที่รองรับเหมือนดังเช่น ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสกุรุลลอฮะซิกรอนกะซีรออัลลอฮ์ใช้ให้ซิกีรให้มากซิกีรให้มากซิกีรให้มาก หลักฐานจากอัลกุรอานก็ดีหะดีษซอฮีห์บทอื่นๆก็ดีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรณรงค์ให้ซิกีรมากนี่พี่น้องครับ เป็นตัวไปค้ำจุนอยู่แล้ว ให้เราได้ซิกีรให้มากนะเพราะฉะนั้น อัลอาดัดนี่ลามัฟฮูมาละ ไอตัวจำนวน7 เบิร์นพี่น้องครับไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญแต่เป้าหมายที่สำคัญพี่น้องครับก็คือ ให้ซิกีรให้มาก เนาะเดี๋ยวพี่น้องว่าฉันเอาสัก7 เบิร์นพอเลยกันนั่นที่เหลือไม่ต้องไปเอาเลยให้มากพี่น้องเนาะนะ เพื่อเล่นบังเลยเนาะนะเพื่อตกเล่นบางนี่คือแนวทางที่หนึ่ง แต่แนวทางที่สองพี่น้องครับ ตอนแนวทางที่สองนี่ก็คือในหะดีษดังกล่าวถึงแม้จะเมาโดก็จริงแต่เขาเรียกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮุนอินดะอะฮลิลกะชับ หะดีษนี้เนี่ยถ้าตามฟุกฮะนี่พี่น้องครับเอาตะเนาะเขามองว่าอาจจะเมาโดละอัสลาละพี่น้องแต่ในทัศนะอะฮลิซูฟียะห์ ทัศนะอุลามะซูฟีในทัศนะอะฮลิลกะชับพี่น้องเขามองว่าเป็นหะดีษซอฮีห์ ก็มีเรื่องราวพี่น้องเนาะว่า ฮิกายัตมาว่ามีชาบันซอลิฮันกานามินอะฮลินกะชับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งพี่น้องครับนะเป็นส่วนหนึ่งจากอะฮลินกะชับเนาะ นะ แล้วมาของเขานี่มาตัดอุมมุฮูมาของเขาเสียชีวิต ชายหนุ่มคนนี้ก็โศกเศร้าเสียใจร้องเป็นลมพี่น้อง พอฟื้นขึ้นมาเขาถามว่าเอ้าแล้วใด เนาะเห็นแล้วตนเสียใจเลยครับเป็นลม ชายหนุ่มคนนี้ตอบว่าอันนะฮูรออาอุมมะฮูฟินนา เขาเห็นหมาของเขาอยู่ในไฟนรก อาลินคาชับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดให้เขาได้รับรู้พี่น้องในสิ่งที่เราทั้งหลายไม่สามารถที่จะรู้ได้ พอเห็นหมาของเขาตกในไฟนรกนี่วากานาบาดุนมาชาเยกมินัสซาดะเนี่ย ก็มีส่วนหนึ่งจากนาครูนาชากเชค ซูฟียะคนหนึ่งฮาดิรอน อยู่ไกลๆเชคคนนั้นก็นึกในใจพี่น้อง ยาอัลลอฮ์ ดุอาในใจ อินนะกะตะละมุอันนีฮัลลันตุฮาซิฮิสซะบะอีน อันฟะตะฮลีละ นึกในใจพี่น้องว่ายาอัลลอฮ์ทานโรดีว่าฉันนี่ ตะเลนพี่น้องซีเกตเก็บเอาไว้ 70,000 ครั้ง ว่าอุรีดูอัลอัดดะคิรอฮาลินัฟซีแล้วฉันนี่โอ้อัลลอฮ์ดับเป็นเบียงตายให้ตัวของฉัน ไว้ในโลกหน้า วะอัชฮะดุกะอันนีกอดิชตะไรตุบิฮาอุมมะฮาซัชชะบาบมินันนาร พอดูอาในใจจากอัลลอฮ์ตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์ ซีเกตของฉัน70,000นี้เนาะ นะ ขอให้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะให้หมาของชายหนุ่มชบาบคนนี้ ปลอดภัยจากไฟนรกพี่น้องครับ ทันใดนั้นพี่น้องครับวะตะบัสซามาอัชชาบู ชายหนุ่มคนนี้ดีใจพี่น้องยิ้มขึ้นมาทันที พอยิ้มดีใจขึ้นมาว่าซัรรอสุรูรอนอาซีมาแล้วก็ดีใจอย่างแรงพี่น้องวะกอละอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอารอนีอุมมีกอดคอรยัตมินันนาร กล่าวขอบคุณต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอัลฮัมดุลิลลาห์ที่อัลลอฮ์ให้ฉันได้เห็นหมาของฉันนี้ ปลอดไฟจากไฟนรกและวะอามารอบิฮาอิลันญันนะอัลลอฮ์ใช้ให้หมาของฉันนี้น่าได้เป็นส่วนหนึ่งจากคนที่ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ เด้ พอชายหนุ่มจากอาลินคาชับคนนี้ลาวเช่นนี้พี่น้องนะไอเชคซูฟียะคนนี้ที่อยู่เคที่อุทิศฮะดียะห์ ผลบุญสีเกต70,000ให้นี่พี่น้องครับ ฟะกอละชัยกุลมัสกูดฟะฮอซอลาลีฟาอิดาตานะเชคคนนี้ก็กล่าวขึ้นทันทีว่าโอ้ยเหตุการณ์นี้ฉันได้สองประโยชน์ ต้องพ้นประโยชน์ ถึงซิดะคุณคอบานอันมัสกูดวะซิฮะตุฮู หะดีษที่นบีบอกนั้นซอฮี นี่ที่เขาเรียกซอฮีอินดาซูฟียะซอฮีอินดาอาลินกาชาบ แต่ คนทั่วไปเนาะพี่น้องนะเขาก็ อาจจะไม่ยอมรับเนาะนะแต่ในแนวทางของอาลีซูฟียะเนี่ยสามารถที่จะนำมายึดถือปฏิบัติได้และวะซอดะกอกัชฟูฮาซะชาบ แล้วการเป็นอะห์ลีของกาชับของชายหนุ่มคนนี้พี่น้องครับ จริงเจ๊คนนี้ว่า เนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาครับ กล่าวมายาวเลยเนาะ กล่าวมายาว มาสรุปด้วยก็ละเชคนัจมุดดีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเชคนัจมุดดีนรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่า ลากินยัมบาฮีลิชักซี สมควรอย่างยิ่งพี่น้องแต่ละคนนี้ อยัฟอาลาฮาทำและ ซีเกต 7 เบิร์ดนี่พี่น้องครับ พระธรรมและอิกติดาอัมบิซาดะติซูฟียะวักติดาอัมบิกอลิมันอัลซอบิฮาวะตะบัรรุกัมบิอัฟอาลิฮิม ให้ทำและโดยเรายึดถือตามเล่าบรรดาอุลามะชั้นแนวหน้าของอะห์ลิสซูฟียะที่เขาได้กระทำกันมาตลอด เพราะฉะนั้นให้พี่น้อง ทำด้วยความมั่นใจ ซึ่งข้อมูลตรงนี้พี่น้องไปดูได้ในกิตาบ อันมายาลิสุสซานียะพี่น้องเนาะหน้าที่70หน้าของท่านเชคเนาะฮิยาซีอันฟาชานี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาพี่น้องไปเล่ได้ตรงนั้น เลยก็ให้พี่น้องได้กระทำโดยความมั่นใจ โดที่ทำแล้วเนาะพี่น้องครับ ให้เพื่อนได้เหล่าดู เนี่ย นั่นแหละที่เขาฟาวกูโบนพี่น้องเนาะทีนี้ฟาวกันเลยมาไม่รู้ใจ ฟาวกันเลยเนาะ ก็มีการฟาวกูโบกัน เขาว่าบิดอะห์ดอลาลาพี่น้องไม่มีหลักฐานฟาวกูโบครับนะพี่น้องต้องยอมรับนั่นนบีไม่ใช่ฟาวกูโบห้ามไม่หลักฐานพี่น้อง แต่หลักฐานที่เรายึดถือนี้เช็คโกเดอันมันดีลีตอบว่าฉันไปอ่านกุรอานที่กูโบ พออ่านแล้วถึงฉันไม่ลบ ข้าไม่ลบนอนอ่านอยู่นั่นเลยพี่น้อง เนี่ยการนอนอ่านอยู่นั่นเลยถึงนำข้างมันลงมันเปียกเนาะจ้าก็เลยกับกลางเต็นท์ ถึงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่ชาโรชายให้เราอ่านกุรอานให้กับคนตายในหลุมกุโบแต่เราอ่านไม่ลบนี่แหละพี่น้องเนาะก็นอนนั่นเลยนั่นเลยคือสิ่งที่ชาโรชาย ไอ้ส่วนตัวยกเต้นมายกเครมาโนไอ้นี่ความนี้ไอ้นี่เขาเรียกว่าพ้นพลอยได้ของงานนั้นข่าวในหลักการลิลวาซาเอ็นฮุกมุนมาก็สิ เป้าหมายพี่น้องอ่านกุรอานแต่เป้าหมายนี่จะบรรลุได้นี่มันต้องเอาเครมาตั้งกันเลยเนาะหมดกันมันครบพี่น้อง กางเต็นมัง ล้วนแล้วแต่ทั้งหมดข่าวภายใต้คอยดอลิลวาซาเอ็นฮุกมุนมาก็สิ นั่นสุดท้ายในคำขึ้นนี้พี่น้องครับ เหลืออยู่5 นาทีท่านอิหมัม เดี๋ยว ท่านอิหมัมพบพี่น้องสักนิดนึงเลยนะ ได้นะอย่างเสียงนิดนึงเลยพี่น้องแต่อยากจะฝากทิ้งท้ายพี่น้องเนาะ ในคำขึ้นนี้พี่น้องมีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มังกอลากุลละยอมมังกอลากุลละยอมินใครก็ตามพี่น้องกล่าวทุกวัน กล่าวว่าพี่น้องลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม พี่น้องว่าโบบอกแล้วไม่รู้ความหมายเดี๋ยวไม่ได้การลาพี่น้องเนาะลาฮาวลาวะลากูวะตา ไม่มีพลังอำนาจไหนพี่น้องที่สามารถเป็นสาเหตุให้เราได้ทำการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่มีพลังอำนาจไหนพี่น้อง แรงใดก็ตามแต่ที่ให้เราสามารถหลีกห่างจากมุอซิยัตได้ อิลลาบิลลาฮินอาลียิลอาซีมยกเว้นมาจากอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงสูงส่งและผู้ทรงยิ่งใหญ่นบีว่าอ่านพันนี้พี่น้องเท่าใดพี่น้องกับมีอาตามัรรอ100 ครั้งต่อวัน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮินอาลียิลอาซีมเนาะ100 ครั้งต่อวันพี่น้องนบีว่าลัมยูซิบะฮูฟักรุนอาบาดา ความจนจะไม่มาประสบแก่เขาคนนั้นอาบาดาตลอดกาลพี่น้องครับ พี่น้องวันดันนี้แล้วนะ <coughs> ได้ปอกเงินเซนกันมั้ง <coughs> ที่จนตรงนี้พี่น้องอาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินครอบครองแต่หัวใจเรารวยพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์อยู่อย่างสบาย เดี๋ยวพอ2 เดือนให้หลังบ่เนยเห็นว่าไม่จนนี่ฉันหมดเร็วดิ <laughs> นะเนาะ เพราะฉะนั้นในความหมายว่าลัมยูซิบะฮูฟักรุนอาบาดานี่จนนี่พี่น้องสามารถจะตีความหมายไปได้มาบางที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้มุรอริสกีขึ้นมาก็เป็นไปได้เนาะบางที่ริสกีปกติพี่น้อง แต่จิตใจของเรามีความสุข เนาะอีอดอียางอีลำบากข้าวยากมากเพลงเนาะอะไรต่างๆก็เลยแต่จิตใจเรามีความสุขนี่ก็คืออยู่ในกรอบของคำว่าลัมยูซิบะฮูฟักรุนอาบาดา อันนั้น100 ครั้งพี่น้องเนาะเอ๊ะฮิตหนึ่งแรงพี่น้องว่า เนาะ100 ครั้งฉันว่าเสียบายบายเอา300พี่น้อง300 300พี่น้องรุวิยาฟินคอบานมีฮะดีษระบุว่าอิซานาซาลาบินอินซานมุฮิมมุน เมื่อใดมุฮิมเรื่องทุกข์เรื่องโศกเศร้าเรื่องไม่บายใจนี่พี่น้อง มาประสบกับตัวเรา ถามว่าเคยมั่งพี่น้องชั่วชีวิตของพวกเรา ไปซะเบอร์มันก็นุ่นลาดยางบัดนี้ไม่มีพี่น้องเนาะตกลุ่มอากาศเครื่องบินก็ยังตกลุ่มอากาศตอนนี้มั้ง ขนาดไม่มีถนนนะไม่มี นุ่นคอนกรีตพี่น้องก็ยังตกลุ่มได้ ชีวิตของคนเราเช่นเดียวกัน เมื่อมีความทุกข์มีความโศกเศร้าบันเราว่าไม่บายใจพี่น้องเนาะเรื่องไม่บายใจมันเข้ามาในชีวิตเรานี่ และนบีว่าตาลาเขาคนนั้นได้อ่านลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาฮินอาลียิลอาซีมซาลาซามีอาติมัรรอ300 ครั้ง พี่น้องเนาะวันหนึ่ง300 300 300นี้ฟัรรยัลลอฮุอันฮูอัลลอฮ์จะเปิดช่องอัลลอฮ์จะคลี่คลายอัลลอฮ์จะให้เบาบางพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้น นี่เป็นหนึ่งจากอามาลันซึ่งเป็นทางออกให้แก่พวกเรา เราว่าไปว่าไปพี่น้องเนาะเราอามานนี่อัลฮัมดุลิลละอัลลอฮ์จะให้ประสบทางออกแต่เราก็คอย บายใจขึ้นเนาะเมื่อจิตใจเราบายที่นั่นพี่น้องไอ้อื่นก็ได้หมดข้าวก็ซากินได้แต่ถ้าผมไม่บายใจตัวให้ตีนแผ่ร้อยพันผือพี่น้องเนาะต้มซุปร้อยกับพันผือกินก็ไม่ลง ถ้าจิตใจเรามีความสุขสบายแล้วอินชาอัลลอฮ์ส่วนทางหลายของร่างกายทั้งหมดอัลลอฮ์ก็ให้สุขสบายด้วย